ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมูลพลอยแล้วนะครับอ้ามือนี้ผมก็ได้เสียเงินจนได้นะครับผมนี่ ได้มาเวลโปรมานะครับเวลโปรร้อยหกสิบแอมป์นะครับไปแล้ว อยู่โน่นนะครับผมมีของ ของแถมของแกก็จะมี ถุงมือนะครับผมนี่ ได้ถุงมือมา เดี๋ยวผมใส่บังก่อน โอ้โหแข็งเป็นหินเลย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งการเชื่อมพร้อมกันนะครับผม แต่ก็มีนี่ พอดีมีแต่เหลือแต่ตัวโชว์นะครับที่ผมไปซื้อตัวนี้เหลือแต่ตัวโชว์ตัวนี้ก็เหลือแต่ตัวโชว์ก็เลยเอามาตัวนี้ร้อยหกสิบแอมป์ตัวนี้สองร้อยแอมป์นะครับใบสั้น แล้วก็มีสาย สายดิน กับสายเชื่อมให้ หัวเชื่อมอ๋อหัวเชื่อมอันนี้ที่มีขายในช็อป ในออนไลน์นะครับผมนี่ แต่ว่าอู้สายก็แข็งเว้ย เดี๋ยวเราจะไปสนใจมัน เอามาเบิ่งตัวนี้ดูป่ะนี่ เอออาจจะไล่ตาหน่อยนึงนะครับผม ถุงมือผ่านะครับผมใบสั้น แล้วก็มีโอ้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าเบิ้ง ก็มีหัวเชื่อมนะครับผม นี่ คล้ายๆกันเลยนะครับผม หัวเชื่อมสีเดียวกันเลย ครับตัวนั้น แล้วก็มีหน้ากากนะครับผมที่เฮาบ่ใส่ใช่บ่ได้ใส่ มีหน้ากากที่เราไม่ได้ใช้แล้วก็มีสายดินนะครับผม สายดินแล้วก็สายเชื่อม โอ้ยมีอันนี้แถมให้น้ำนี่ครับนี่ น่าจะเป็นลวด สามจุดหก นะครับนี่ แถมให้ ลวดไง แต่ก็มีแนวคอขี่แนวขูดขี่เสียมนะครับผม เอาก็ไปเทสกันเลย ไป มาบาทนี้เข้ากับใบสั้นนะครับผม เอาเบิ่งสรรพคุณรับประกันสามปีนะครับผม รับประกันสามปีใบสั้นสองร้อยแอมป์นะ ไฟหนึ่งร้อยนะครับผมไฟหนึ่งร้อยแล้วเราก็จะไปแล้วใส่สายสายนี่สายยี่สิบเมตรนะครับ ตู้นี้ สีอาจจะซีดนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวโชว์นะครับผมเนี่ย ได้ตัวโชว์มาตัวสุดท้ายแล้วในหม่องผมไปซื้ออยู่ไอ้ โกบอนนะครับผมนี่โกบอน อ่าสายกับยี่สิบเมตรเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ไปแล้ว ตัวนี้ก็ ไฟร้อยสิบก่อนนะครับเสียมลวดสาม อันนี้ก็ไฟร้อยหนึ่ง มาเอามาเบิ่ง โอ้โห ฟองแห้งไหนลูกพี่มอด ฮะ เอ้า อีหลีเนี่ยบ่ได้เว้าเล่นเด้ ฮะ แห้งบ่ <laughs> ว่าลูกพี่ลูกพี่สาจะมาเบิ่งอันนี้ อีหลี ข่อยบ่ได้เสียมข่อยเห็นเลยว่ามันแห้ง ผมได้ยินแต่ว่าเป็นตู้เขาบอกว่าเขาของผมตอนแรกว่าจะไปซื้อตู้เวลดีคือเก่านะครับผมเขาบอกว่าเขาแนะนำตู้นั้นเพราะว่ามันมีสามบอร์ดผมก็บ่รู้ว่าสามบอร์ดมันคือหยังนะครับผม ตู้นี้กับตู้นี้มีคือกันนะครับผมแต่ว่าแต่ตู้นี้ก็ราคาแพงกว่าก็บ่รู้ว่ามันจะดีกว่าส่ำใดนะครับผมไปดูตู้นี้บัดนี้ ก็รีวิวแบบ ลวกๆนะครับผมรีวิวแบบลวกๆไบซัน เจ ซิก เวลดี เวลโปรนะครับผมสี่ตู้ นะครับมาเบิ่งดู นะครับผม อันนี้ เอาลงอีก เพิ่นว่าขนาดลวดสามนะครับลวดสามจุดหก ปกติผมจะเชื่อมอยู่ที่ไฟร้อยสามสิบ อันนี้เอาเก้าสิบ ตัวนี้ เวลโปรร้อยหกสิบแอมป์นะครับผม เสียบในเหลือบ ฮะ ตัวนี้ร้อยหกสิบแอมป์นะครับผม เอาคืนอีกว่าเนี่ย ตัวเนี่ย อันนี้ไฟ มันบ่ได้เป็นดิจิตอลเวลโปร แต่ว่าเอาไปขีดร้อย แต่พอเห็นดอก เพลงเนี่ย ไม่ขี่เสียมเลยล่ะ ไฟเก้าสิบเก้าสิบเนาะ ปาดโธ่ ไฟเก้าสิบนะครับ ขี่เสียม อันนี้ตู้เวลดีนะครับตัวนี้ตู้ที่ เคยใส่ มันก็บ่ได้ขี้ร้ายปานใดเด้ นะครับผม แต่ว่าก็อยู่ที่คนเชื่อมอะวะเชื่อมตรงนี้ดู เวลโปรเฮาน่ะ มัน professional แท้บ่ รีวิวมาให้พี่น้องเบิ่งถ้าเขาอยากซื้อ แต่ว่าถ้าจะแนะนำให้ซื้อผมก็แนะนำบ่ได้ดอก ผมว่าผมบ่รู้เลยว่าตัวใดมันจะดีกว่านะครับแต่ว่าที่แน่นี่ อ่ะมีเวลดี มีไบซันแล้วก็มี เจ ซิก นะครับผมราคาราคานี่สูสีกันนะครับราคาประมาณ หกพัน นะครับผมราคาหลักกลางๆราคาหก ห้าหกพันนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับหมื่นนะครับผมตู้นี่แต่ว่าได้แค่หนึ่งร้อยหกสิบแอมป์นะครับแต่ว่าตัวนี้สองร้อย สองร้อย สองร้อยเบิร์ดนะครับผม ก็รีวิวแบบลวกๆให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับผม ไปเมื่อกี้นี่เขาก็ มีส่วนลด เอ้ย มีแนวแม่นล่อซื้ออีกแล้ว เขาบอกว่าซื้อซื้อครบ สามพัน ลดอีกพันหนึ่งว่าซั่น ล่อให้เราไปซื้ออีกแล้วผมก็จะไปซื้อก้อนแบต ดีบอมาใส่ อ่า เอาละก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีนึงอันนี้ก็จะเป็นการคร่าวๆแกะกล่องถือว่าเป็นการรีวิวแกะกล่องแล้วก็มีของแถมมีอย่างแหน่นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ บ๊ายบายสวัสดีครับ